การซื้อของออนไลน์เนี่ยมันได้กลายเป็นชีวิตอย่างใหม่ของคนยุคนี้ไปแล้วนะ
เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ว่าช่วงโควิดนะคะทำให้คนเนี่ยหันมาซื้อของออนไลน์มากขึ้นนะคะไม่ไปห้างไม่ไปอะไรก็ซื้อของออนไลน์แล้วไม่ไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อของมันมีเยอะแยะมากมายนะคะณตอนนี้
ครับ ครับ เมื่อการซื้อของออนไลน์มันเยอะขึ้นแน่นอนที่สุดปัญหามันก็เยอะตาม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ไม่ตรงปกก็เยอะตาม
ไม่ตรงปก โกงกันดื้อๆ
ส่งของสั่งซื้อมือถือได้เป็นก้อนอิฐมาอย่างเงี้ยเคยเจอไหมล่ะทุกรูปแบบ
อ๋อทุกรูปแบบทุกรูปแบบ ทีนี้ไอ้คดีความที่เกิดจากการซื้อของออนไลน์เนี่ยมันได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะมีทุกวัน
และมีความซับซ้อนในตัวมันเองเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ในที่สุดนะ ทางศาลแพ่งตัดสินใจ
เปิดศาล
เปิดแผนกใหม่เขาเรียกว่าแผนกคดีใหม่เปิดแผนกคดีที่เรียกว่าแผนกคดีซื้อของออนไลน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
คำถามก็คือคดีอะไร ที่สามารถที่จะต้องนำขึ้นสู่ แผนกคดีนี้
ใช่ขั้นตอนกระบวนการ
และแผนกคดีนี้มีกระบวนการมีวิธีพิจารณาคดีอย่างไรเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ท่านโฆษกศาลยุติธรรมนะคะคุณสรวิทย์ลิมปรังสีนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับครับท่านสรวิทย์ครับ
ค่ะ
ขอความรู้สักนิดสิครับ คดีอะไรบ้างครับที่เข้าข่ายจะต้องนำขึ้นสู่แผนกคดีซื้อของออนไลน์ของศาลแพ่ง เชิญฮะ
อ๋อครับ ได้ครับ ก็หลักๆก็คือเป็นคดีแพ่งนะครับ ที่ว่าเวลาเขาทำธุรกรรมซื้อขายกันทางออนไลน์แล้วเนี่ยได้ของไม่ตรงปกได้ของเสียหายหรือว่าไม่ถูกต้องบ้างอะไรอย่างเนี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับครับ
อืม
มีทั้งไม่ตรงปกมีทั้งโกงกันดื้อๆซื้อของจ่ายเงินไม่ได้ของ
อืม ไม่ได้ของอืม
รวมเบ็ดเสร็จกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าต้องเป็นคดีแพ่งนะครับจะไม่รวมพวกคดีอาญาครับ
ครับ ครับ
อ๋อต้องเป็นคดีแพ่งนะคะย้ำว่าต้องเป็นคดีแพ่งนะคะอืม
ครับ ครับครับ ครับครับไอ้คดีพันอย่างเงี้ย
ครับครับ
ความผิดในกรณีอย่างเนี้ยเท่าที่ทราบนะฮะ มันเป็นความผิดที่มันมีสองมิติแต่ซ้อนอยู่ในตัวมันเองก็คือด้านหนึ่งมันก็เป็นคดีทางอาญาด้วยอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นคดีทางแพ่ง ละเมิดกันในทางส่วนบุคคลด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
คดีที่มีสองมิติซ้อนอยู่ในตัวมันเองแพ่งด้วยอาญาด้วยเนี่ยเขาดำเนินคดีกันอย่างไรและก็ที่ศาลไหนครับปกติก่อนหน้านี้
ตอนไม่มีศาลเนี้ยค่ะอืม
ก็คือถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยก็ต้องไป ร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานตำรวจก่อนนะครับ ซึ่งปกติคดีพวกนี้ถ้าเป็นฉ้อโกงธรรมดาความผิดมันโทษไม่แรงนะครับ ก็จะไปประเภทจะเป็นศาลแขวง
ครับ
นะครับ
อ๋อศาลแขวงอืม
ส่วนคดีแพ่งเนี่ยเข้าใจว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยมีการฟ้องคดีสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าทุนทรัพย์เนี่ยมันไม่เยอะนะครับ
อืม
ครับ
แล้วการฟ้องเนี่ยต้องจ้างทนายต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก
บางทีมันไม่คุ้มบางทีไม่คุ้ม
ก็เลยเป็นที่มาที่ ครับ
อืม
ที่เราตั้งแผนกซื้อขายออนไลน์เพื่อกระบวนการตรงนี้มันสั้นลงแล้วก็ง่ายขึ้นและทำให้ผู้
ครับ ครับโอ้
อืม
ครับ
บริโภคที่มีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ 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 ครับครับหลังจากนี้มีคดี มีแผนกคดีซื้อของออนไลน์ละในส่วนของอาญาก็แยกไปทางอาญาไปตั้งต้นกันที่ตำรวจนั่นแหละในส่วนทางแพ่งนั้นก็มาที่แผนกคดีนี้ทีนี้กระบวนการนำคดีขึ้นสู่แผนกคดีนี้นั้นนะครับ มันต้องทำอย่างไรมีค่าใช้จ่ายหรือไม่ยุ่งยากหรือไม่ง่ายขึ้นจะกว่าคดีปกติหรือไม่ครับ
ครับก็คือปกติเป็นเรื่องที่ผู้บริโภคฟ้องซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ที่เราทำให้มันง่ายขึ้นก็คือว่าการยื่นฟ้องเนี่ยผู้บริโภคไม่ต้องมาที่ศาล
ไม่ต้องมา
แต่ว่าสามารถที่จะให้ข้อมูลเนี่ยทางเว็บไซต์
ครับ
ซึ่งเราก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกอยู่นะครับว่าซื้อขายเรื่องอะไรผู้ขายเป็นใครมีเอกสารการโอนเงินยังไงบ้าง
อืม
ครับ
แล้วเราก็จะมีเจ้าพนักงานคดีเนี่ยที่มาช่วยดูข้อมูลพวกนี้และเรียบเรียงให้เป็นคำฟ้องให้นะครับเพื่อเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภค
อ๋อ อ๋อครับครับ
ทำธุรกรรมทางออนไลน์ด้วย
ก็ยื่นฟ้องคดีผ่านเว็บไซต์ของทางศาลได้เลยนะฮะ พอเปิดเข้าไปก็จะมีแบบฟอร์มให้
ใช่ครับใช่ครับ
ให้กรอก
กรอกก็กรอกตามแบบฟอร์มนั่นแหละจะมีเจ้าที่ของศาลนำไปสังเคราะห์ต่อว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ครับ ครับแต่ว่าตอนแรกอาจจะต้องมีขั้นตอนของการลงทะเบียนยืนยันตัวตนสักนิดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่ว่าให้รู้แน่ว่าเป็นใครแน่
อืม โอ้ครับ ครับครับเข้าไปในเว็บไซต์ไหนครับ
อะไรครับ
เข้าไปที่เว็บไซต์ไหนครับ
อ๋อเว็บไซต์จะชื่อ efiling3.clj.go.th ครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรมครับ
อ๋อเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรม
อ๋อเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรม อืม
ครับจริงๆเข้ามาที่ clj.go.th ก็ได้ครับมันจะมีแบนเนอร์ครับ
ถ้าจดไม่ทัน โอเค โอเค
อืม
ถ้าจดไม่ทันถ้าจำไม่ได้ก็เข้าไปคีย์สำนักงานศาลยุติธรรมคีย์เข้าไปประเดี๋ยว
มันขึ้นมาเองเด้งขึ้น
มันสามารถ
เดี๋ยวมันขึ้นมา
มาแล้วเราเลือก
ที่จะ
ครับ
อืม
เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับครับใช่ครับ
อ๋อง่ายดีก็คือเข้า Google แล้วก็พิมพ์สำนักงานศาลยุติธรรมนั่นแหละประเดี๋ยวมันเชื่อมต่อเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะฮะมันมีช่องทางอยู่
ใช่ครับ
โอเคง่ายดี
ใช่ครับครับ
บางครั้งจำชื่อเว็บไม่ได้
อืม
ใช่ครับ
<laughs> จำยากด้วย โอเคเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยที่เป็นมิติใหม่ก็คือ ผู้เสียหายสามารถยื่นคำฟ้องผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรมได้เข้าไปที่แบบฟอร์มแล้วก็กรอกเข้าไปก็จะมี
ครับ
ค่ะ
เจ้าที่ศาลคอย ตรวจแล้วก็สังเคราะห์ต่อ ทีนี
ใช่ครับใช่ครับ
้ ขั้นตอนหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรปกติจะต้องมีการไปศาล ไปให้ปากคำต่อหน้าศาลไปสืบพยานต่อหน้าศาลอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้น ต่อไปนี้จะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าฮะยังจะต้องไปหรือเปล่าฮะ
เคสนี้เป็นยังไงคะซื้อของออนไลน์
ก็ คือเราพยายามทำให้ระบบตรงนี้เป็นออนไลน์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าทุนทรัพย์มันไม่เยอะการที่ต้องมาศาลเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียเวลาเพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเนี่ยในเรื่องของการที่เราจะส่งหมายสำเนาคำฟ้องให้กับจำเลยเนี่ยเราก็พยายามติดต่อทางออนไลน์อย่างเช่นอีเมลเป็นหลักนะครับถ้าเขามีที่อยู่ทางอีเมล
ออนไลน์ทั้งหมด ครับ ครับ อืม
แล้วพอถึงขั้นตอนในวันนัดพิจารณาเนี่ยซึ่งจะเป็นนัดทั้งพิจารณาและก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็สอบคำให้การเนี่ยก็จะใช้วิธีการออนไลน์นะครับใช้โปรแกรมที่เป็น
อืม
แอปต่างๆที่ใช้ออนไลน์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
โดยที่ตัวผู้บริโภคเนี่ยก็สามารถที่จะให้ข้อมูลให้ปากคำเนี่ยทางออนไลน์ได้
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาที่ศาลก็คือหลักๆ
อืม
ครับ
เนี่ยเราก็พยายามให้ ให้อยู่ในระบบแบบนี้นะครับ
ครับ ผู้ฟ้องต้องมีทนายไหมครับ
คือตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ย การยื่นฟ้องเนี่ยก็มีเจ้าพนักงานคดีคอยช่วยพี่เนี่ยให้ข้อมูลเอกสารต่างๆเช่นสลิปการโอนเงินหรือว่าหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ ครับครับ
ซึ่งพวกนี้มันก็เป็นหลักฐานอยู่ในตัว
โอเค
ที่ใช้ประกอบในการพิสูจน์เรื่องการซื้อขายเรื่องของความชำรุดบกพร่องอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ไปไปมามาเท่ากับว่าภาระของศาลนี่จะมหาศาลมากนะท่านสรวิทย์หมายความว่าศาล
มากเพิ่มขึ้น
เยอะครับเยอะครับ
แพ่ง หมายความว่าศาลแพ่งจะต้องเสียกำลังคนจำนวนหนึ่ง
มาดูคดีออนไลน์
มานั่งคอยสแกนคำฟ้องทางออนไลน์แล้วก็ทำหน้าที่กึ่งๆทนายคอยให้คำแนะนำเอาเอกสารนั้นมาประกอบเอาเอกสารนี้มาประกอบอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็เรียนตามก็เป็นภาระที่เราก็ดูอยู่ว่ามันอาจจะมีปริมาณเยอะนะครับแต่ว่ามองว่าเป็น pain point ของผู้บริโภคในสังคมยุคนี้นะครับที่ว่าเขาไม่มีช่องทางในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอยู่ก็เลยจำเป็นต้องสร้างช่องทางตรงนี้มาครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับ
บุคลากรจะเพียงพอในการรองรับกับคดีอะไรต่างๆที่มันเยอะแยะมากไหมให้แต่ละวันต้องบอกเลยเยอะแยะมากจริงๆ
ก็ในเบื้องต้นก็ศาลแพ่งก็จัดกำลังท่านผู้พิพากษาไว้องค์คณะ 4-5 คณะนะครับแล้วก็มีเจ้าที่ส่วนหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดคดีมันมีปริมาณมากขึ้นเนี่ยในเรื่องของบุคลากรอัตรากำลังต่างเนี่ยก็คงพยายามจัดสรรให้เพียงพอครับ
ครับ ครับ วิธีพิจารณานี่จะมีความแตกต่างจากคดีแพ่งทั่วๆไปไหมครับ ฟังดูผมคาดว่าน่าจะเน้นหนักในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเอาไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ก็แน่นอนครับเพราะว่าเป็นคดีผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องเอาการไกล่เกลี่ยเนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วยอยู่แล้วนะครับตามกฎหมายก็บังคับอยู่แล้วว่าเวลาที่นัดแรกมาเนี่ยก็ให้มีการไกล่เกลี่ยกันระหว่างตัวโจทก์กับจำเลยซะก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าไกล่เกลี่ยแล้วตกลงกันไม่ได้เนี่ยจึงจะเข้าสู่กระบวนการของการพิจารณาแล้วก็สืบพยานต่อไปครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ในการพิจารณาหลักๆนี่นะฮะมันใช้ สาระตามปวิแพ่งธรรมดาธรรมดาหรืออะไรยังไงฮะเนี่ย
จะใช้หลักๆเนี่ยจะเป็น วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคครับซึ่งเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง
อ๋ออีกฉบับ
แยกต่างหากจาก
อ๋อ
หนึ่งแยก
วิแพ่ง
คดีผู้บริโภค
จากปวิแพ่งนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นคดีผู้บริโภค
ใช่ครับซึ่งอันนี้ใช้มาหลายปีแล้วครับ
อ๋อครับครับเป็นปวิคุ้มครองผู้บริโภคก็แยกไปอีกอย่างฉบับ
อืม ค่ะ
เป็นเขาเรียกวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคครับซึ่งจะมีกระบวนการมีขั้นตอนหลายอย่างที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคมากขึ้นนะครับ
หนึ่งนะฮะ อ๋อ
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องภาระการพิสูจน์บางเรื่องเนี่ยก็ให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่ในการนำสืบพิสูจน์อะไรพวกนี้ครับซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยก็สามารถดำเนินคดีได้ง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ การจัดตั้งศาลเนี่ยมันมีผลและประกาศในราชกิจจา 15 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วคนที่จะร้องเรียนจะยื่นเรื่องต่างๆตอนนี้เริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรคะ
ตอนนี้อาจจะต้องรอวันประกาศอีกนิดหนึ่งเนื่องจากว่าต้องให้ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งเนี่ยเป็นคนประกาศวันเปิดทำการตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการเซตไอ้ระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ว่านะครับแต่คิดว่าพยายามจะให้ภายในเดือนมกราคมนี้ครับ
ค่ะ ภายในมกราคมนี้ก็น่าจะประกาศได้แต่ว่ารอก่อนตอนนี้ถ้าใครอยากจะร้องอะไรเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานไว้ก่อนเดี๋ยวรอถ้าเปิดตรงนี้ให้ยื่นได้ปุ๊บเนี่ยค่อยมายื่นตอนนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องยื่นอะไรมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับรออดใจนิดนึงครับ
โอเคได้ครับถ้าอยากจะรู้รายละเอียดมากไปกว่านี้ ในช่วงนี้ทางประชาชนสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมหรือไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากเว็บไหนอะไรอย่างไรของศาลบ้างไหมครับตอนนี้ช่วงนี้ครับ
มีช่องทางไหนประชาชนได้ทำการบ้านไปก่อน
คือตอน อย่างใน YouTube ของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับชื่อ TOJ Channel เนี่ยเราก็มีคลิปที่เปิดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีคลิปแล้วก็สื่อเผยแพร่ตรงนี้ทาง Facebook สื่อสารของสำนักงานศาลยุติธรรมเพิ่มเติมด้วยครับ
โอเค โอเค โอเคได้ครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านสรวิทย์ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านโฆษกค่ะ
ยินดีครับยินดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านสรวิทย์นะคะ ลิปปรังสีค่ะโฆษกศาลยุติธรรมนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับประชาชนผู้บริโภคอย่างเราๆที่ได้รับผลกระทบจากการซื้อขายออนไลน์เขาบอกมันดีอย่างหนึ่งนะการเปิดศาลแบบนี้ฟ้องคดีได้ด้วยตนเองไม่เสียหายเท่าไหร่ก็ฟ้องได้ไม่ต้องมีทนายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนด้วย
ครับ แต่สารภาพนะระหว่างสนทนากับท่านสรวิทย์ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ
ผมเพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองโง่โง่ คือ ผมเพิ่งรู้ว่า ในวิธีพิจารณาคดีเนี่ย ข้อมูลดั้งเดิมของผมมันก็จะมีวิอาญามีวิแพ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็เมื่อสักครู่นี่เพิ่งรู้จากท่านสรวิทย์ว่ามันมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีคุ้มครอง
วิธีพิจารณาคดีอาญาคดีผู้บริโภค
ผู้บริโภค ไม่ใช่อาญาคุ้มครองผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
ก็มีกระบวนการในการพิจารณาของมันต่างหาก
ค่ะ
โอ้เชยจังผม
ค่ะ
อ่ะก็ดีฮะก็ดี
ถือว่าเป็นช่องทางนะเพราะที่ผ่านมาคนเสียหายเยอะคุณดนัย
เป็นมิติใหม่นะ เป็นมิติใหม่นะสามารถฟ้องคดีโดยไม่ต้องเสียค่าทนายเพราะไม่ต้องจ้างทนาย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ต้องไปด้วยตัวเองด้วยเป็นการให้ข้อมูลทางออนไลน์
ทุกอย่างพิจารณาคดีทางออนไลน์ทั้งหมด
ใช่แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะท่านต้องเก็บหลักฐานต่างๆนะคะการโอนเงินการจ่ายเงินการทำธุรกรรมต่างๆนะคะเก็บไว้ทั้งหมดนะคะแม้กระทั่งในไลน์ที่มีการคุยกันก็เป็นข้อมูลหลักฐานชิ้นสำคัญด้วยต้องบอกกันไว้อย่าเพิ่งลบทิ้ง